Morning ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปหดสวนให้คุณแม่นะคะ ไปดูผลผลิตของคุณแม่ดิฉันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเปิดน้ำกันได้อ่ะนี่นะคะทุกคนก็สิเป็นผักของแม่ฉันปลูกไว้เนาะก็จะมีพริกนะคะมีผักพริกแล้วก็อันนั้นคือมะเขือนะทุกคนเห็นไหมมะเขือนะจ๊ะอันนี้คือผักแป้นมิ้นหรือผักสะเงกนะคะ อันนั้นก็โหระพา อันนี้ก็คืออันเอียงบอกขึ้นช่าย อันนี้คือผักชีหอมนะคะ ผักชี อันนี้คือต้นหอมต้นหอมนะคะ แล้วก็ อันนี้คือ <coughs> ฟักทองจ้า อันหดเปียกอยู่เด้แต่ว่าอันทายให้เบิ่งแป๊บนึงดิฉันก็สิหดจนแบบจืดจื้อจนเปียกเลย เห็นเอียงบ่คะเนี่ย อันนี้คือผู้ช่วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาไล่กันบัดปิ้ง ปังปิ้ง มานี่ อย่ามาไล่เขานะ เนี่ยเนี่ยอีตัวแสบนี่ ปิ้งปิ้งปังปิ้ง ปังปิ้ง ไม่ช่วยอะไรเลย เนี่ย นางจะไม่ค่อยถูกกับอีน้องคนนั้นเมียวเมียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปหาเขาละ เดี๋ยวก็ไปไล่เขาทีนี้ ปังปิ้ง ไม่เอานะ อันนี้คือบักเขือนะคะมะเขือ เก็บกินหลายรอบเลยเด้นี่ เห็นจังสิ อันนี้เขาเรียกแบบผสมผสานนะคะ ปลูกแบบรวมๆอะไรมีก็หวานๆลงไป นางก็จะเกิดเองนะคะตะไคร่นะคะไปใส่ละแมวฉัน มาไปไล่เขาไหมอ่าเด็ดไปจ้ะอ่ะทุกคนตรงนี้ก็มีอีกนะ อันนั้นคือผักอย่างไม่รู้จัก อันนี้คือผักแป้น ผักแป้น แล้วก็ผักแป้นเด้อ อันนี้ปลูกอยู่ตรงรั้วค่ะบรรยากาศตอนเช้าก็สิ ก็จะเย็นๆนิดนึงนะคะ อันนี้หมากกระสังต้นสังแกมะม่วงดกมากปีนี้นี่มะม่วง บอกเลยว่าต้นนี่ส้มแห้ง ส้มมากมาย เธออันนี้คือต้นหมักตองนะ หมักตองหรือต้นกระท้อนนะคะ มีอยู่ต้นเดียวนี่ล่ะวิหลายปีมากยี่สิบปีไหมยี่สิบถึงบอกประมาณหกแต่ว่าจำความได้ก็เห็นมันอยู่นี่แล้วอะแล้วก็ได้กินทุกปีลูกดกมากหดมันเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่ได้เห็นมีลูกเลย อยู่ด้วยกันได้คอเคลียร์รักกันมันก็อยู่ข้างบนไปหดสวนต่อค่ะเนี่ยตัวหนึ่งไม่มีจะบอกว่าอยู่บ้านดิฉันแมวหลายแห้งด้วยพี่น้องนี่ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะหดแล้วนะทุกคนอ่าอันนี้คือต้นมะกระทกโลกนะคะมะกระทกโลกหมากมันเบิดหรอบอกนี่ตัวหนึ่ง มันเบิดหรอบอกหมากมันอะ แต่ก่อนเยอะมาก อ๋อเธอมันบ่เป็นบักอือตัวน่ะ เธอมันคือ ฟัก มันบ่เป็นบักอือฉันนึกว่าบักอือ เออคือต้นเมื่อกี้มันคือฟักฉันนึกว่าฟักทอง เนี่ย อันนี้คือต้นของที่บ้านเองนะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะลูกดกมาก ลูกใหญ่มากจ้าทิ้งหน้าหน่อยดิมีเทียงหน้าพอแมว นี่อีกตัวหนึ่งนะแมว แมว อืม นี่อีกตัวหนึ่งแมว แมว นี่อีกคนหนึ่ง นี่อีกคนหนึ่ง อ่าโดยรวมนะคะนี่คือคุณนายแม่เดินตรวจงานนะคะว่าดิฉันรดน้ำเปียกไหม บักฮงดกแห้งพี่น้อง ต้นนี้หน่อยแบบแรกนะลูกดกมาก อ่านั่นคือแม่ดิฉันไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ